แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ บางทีเนี่ยนะคะ คนใหม่นะคะ ถ้าเราไม่ทำแนวลึกเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เขาสมมตินะสายนี้ติดตัวเราแต่ว่าเป็นไงคะเราอะไปบอกให้เขาเลยคะเฮ้ยเธอ เชียร์คนเนี้ยเข้าห้องประชุมด้วยนะยกตัวอย่างนะคะ ใหม่กับใหม่อะเชียร์ถึงไหม ไม่ถึงนะเราช่วยเสริมแต่ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเราจะทำแทนเขาเพราะถ้างั้นเดี๋ยวเขาก็จะไม่ทำโอเคมาช่วยเสริมนะคะก็ไปช่วยเชียร์เสริมพอเวลาเชียร์คนข้างล่างมาปุ๊บอย่างเงี้ยข้างบนมีโอกาสมาด้วยง่ายกว่าคะ ง่ายกว่านะคะเพราะบางทีเขาเชียร์กันเองไม่ถึงดีไม่ดียิ่งใหม่ๆสมมตินะน้องโสดาใหม่มากเลยชวนเพื่อนเฮ้ยวันนี้มาฟังพี่ต้อยดี center เรื่องการทำงานเชิงลึกดีมากๆเลยอันนี้ก็ใหม่ใช่ไหมอาจจะ upline บอกเธออย่าลืมเชียร์นะชื่อน้องอะไรคะ น้องใบตองชื่อน่ารักจังนะคะสมมติโสดาไปบอกน้องใบตองนะบอกว่าพี่ต้อยบีบมาวันนี้ให้ตามใบตองเข้า center แต่โสดาก็ใหม่เพิ่งสมัครนะเสร็จแล้วใบตองก็เป็นเพื่อนกันนะคะโสดาก็บอกใบตองมาเรียนฟัง Work in Depth พี่ต้อยวันนี้ดิจริงเหรอโสดาไปดูหนังเป็นเพื่อนเราหน่อยสิหนังเข้านะวันนี้ไปมั้งไปดูหนังทั้งคู่เลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรธรรมชาติคนใหม่นะและสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าท่านน่ะช่วยในการ follow และ tee up course ด้วยอ่ะประสิทธิภาพมันก็จะสูงกว่านะคะ นะแล้วก็ downline นะคะมีพัฒนาการนะคะบางทีต้องช่วยประกบคือเขาถือว่า upline เป็นตัวกันกระแทกให้ดีกว่า นะคะเพราะอะไรคะบางทีเขาเจอเคสยกตัวอย่างคนใหม่ๆเจอเคสแพ้สินค้าตกใจไหมคะ ตกใจเลยนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะบางที down ของ upline เขาก็ใหม่มากๆเนี้ย ถูกไหมถ้าเราไม่ได้แบบโหยสื่อสารบางทีเขาก็ไม่ได้นั่นกันอะแต่ถ้าเราสื่อสารไปแล้วรู้ว่าในฐานะเราเป็น upline เราเป็นผู้นำอะทำไมคะเราก็แก้เคสให้เขาช่วยแนะนำเขาว่าต้องทำยังไงช่วยบอกเขาอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนเป็นตัวกันชนให้ down ใหม่ๆหน่อยนะคะเนาะอันนี้ก็ ลองดูนะคะยกตัวอย่างนะคะถ้าเราไม่ทำ work in depth จะเกิดอะไรขึ้นนะคะแน่นอนนะคะ work in depth ลึกจะเกิดได้ต้องเกิดจากอะไรก่อนคะกว้างมีคุณภาพ นะคะถ้ากว้างไม่มากพอไม่เกิดลึกโอเคไหมไม่ได้มีลึกทุกสายงานบางสายงานขุดลงไปก็ไม่ลึกบางสายงานหนึ่งคนไม่มีคนอยากทำเขาก็คือใครคะเขาคือลูกค้าคุณก็จะไปลึกกับลูกค้าให้ได้คือตัวเองไม่สปอนเซอร์เลย นะทำไมพี่ไม่นัดคนโอ๊ยกูใช้สินค้า กูเลิกใช้ดีกว่า ยกเว้นแต่เขาใช้ดีอะไรเงี้ยแล้วเริ่มประทับใจโอเคคุยกันได้แต่แบบทำไมพี่ไม่ขึ้นเอที กูงงนะคะก็เลยว่าคือที่จริงอ่ะนะแล้วบางทีก็บอกทำไมเนี่ยพี่วันเดือนนี้คือเดือนนี้ไม่เมนเลยไม่อะไรทำไมอ่ะดาวไม่เบรกอะขึ้นไม่ได้ความผิดดาวบอกโอ๊ยธุรกิจแกความผิดมึงอะไรไปทำเพิ่มไปนั่งฝากความหวังไว้กับคนอื่นเอาอันนี้เพื่ออรรถรสนะคะไม่เพราะไหมคะเอาเพื่ออรรถรสแต่จริงๆมันเพราะอะไรคะ เราอะนะคะ บางทีชอบแบบไงคะฝากความหวังไว้กับ downline อะบางทีกำหนดเป้านะคือแบบอะไรคะเคร่งเครียดกับ downline เคร่งครัดกับ downline แต่ไม่เคร่งเครียดกับตัวเองอะที่เป้าตัวเองย้วยเลย เมื่อไหร่ยังไงก็ได้แต่ downline ทำไมไม่ main อย่างเงี้ยที่จริงทำไมคะ ต้องเคร่งครัดกับตัวเองอะถูกป่ะคือดาวมีหลายจุดเราต้องมีหลายจุดเพราะว่าสถานการณ์แต่ละคนบางทีควบคุมไม่ได้นะคะเนาะแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรคะเราเกาะเป้าหมายเรา ไม่ใช่ว่าเอาเป้าไปใส่คนอื่นหมดแต่ตัวเองย้วย นะคะเนาะก็มันก็ไม่ใช่เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของเรานะคะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราต้อง run ต่อได้เราต้องเดินหน้าต่อได้นะคะเนาะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่นะคะประสบการณ์ตรงหมดเลยค่ะ ผ่านมาหมดแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมติคนนี้นะคะเชื่อไหมบางคนเนี่ยไม่ทำธุรกิจ แต่กำลังฮอตแป๊บเดียวแล้วแนะนำคนที่ใช่มาให้เรา ถ้าไม่ work in depth ไปเนี่ยหายทั้งสายไหม ยกตัวอย่างต้อยกับคุณนกก็ไม่ได้ติดตัวกันนะห่างกันสี่หรือห้าชั้นเนี่ยแหละ นะแต่บางทีตอนที่นกสปอนเซอร์มาช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยเห็นก็ยังไม่ฮอตมากอัพก็เลยหายไปก่อนพอเราเกิดฮอตขึ้นมาอัพหายแล้วดีนะนก follow เรามาเนี่ย นะคะเขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างกับเราเนี่ยก็เป็นเพราะอะไรคะนกเขาก็คอยติดตาม work in depth มาข้างล่างหาคนที่เฮ้ยยังพอแบบยังพอเล็งเห็นธุรกิจอะนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ work in depth บวกติดตามอะนะคะบางจุดก็ work in depth หาคนที่พร้อมทำตอนนั้นแต่บางจุดก็ต้อง follow up ติดตามไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยต้อยกับ KJ ก็ไม่ได้ติดตัวกันนะเพราะเราไม่ใช่ฝาแฝดอินจันเอ้ยเราไม่ได้สมัครติดตัวกัน <laughs> ไม่ขำนะ <laughs> โอ้ยพินทัศนคติดีมากเลยพินจะสำเร็จแน่ๆเลยสำเร็จสูงแน่เลยพินขำอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็สมมติแต่บางทีก็ติดตัวก็ work เลยอ่ะก็มีนะคะบางทีก็ชั้นนี้ชั้นนี้อย่างเงี้ยนะดังนั้นบางทีถ้าเราไม่รู้จักและไม่มีสายสัมพันธ์ข้างล่างเลยอะค่ะบางทีเชื่อไหมคนข้างล่างถ้าเราได้ลองคุยเป้าหมายกับเขาแต่บางทีดาวเราเขาไม่เคยคุยไง นะคะมันบางทีเราไปคุยเป้าหมายกับเขาอย่างเงี้ยมันก็สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะก็จะทำให้เขาอะเกิดเฮ้ยฮอตขึ้นมานะคะแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าอะไรโหยชั้นลึกๆเนี่ยแหละนะคะบางทีก็มีตัวดีๆเขาเรียกว่าอะไรคนดีๆคนตั้งใจเรียกว่าคนตั้งใจที่อยากทำธุรกิจนะแล้วยิ่งเวลาแตกๆลึกๆไปนี่ข้างล่างนี่ยิ่งมหาศาลเลยนะคะ วิธีการทำงานเชิงลึกนะคะอย่างแรกเลยท่านต้องสปอนเซอร์ติดตัวกว้างให้เยอะก่อนกว้างคือรายได้ลึกคือมั่นคงบางคนคืออะไรคะกลัวแต่ลึกรอแต่ช่วยดาวอยู่สายเดียวจะบอกเลยกินเกลือกินแกบเลยนะคะเพราะอะไรคะคือที่จริงท่านทำควบคู่ได้แต่ไม่ควรทำแค่สายเดียวถูกไหมถ้าทำสายเดียวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะคะ ถ้าท่านทำหนึ่งสายมันจะไม่เหลือสักสายเอาอะ เพราะท่านจะอะไรเพราะท่านไปฝากความหวังกับเขาไงแล้วท่านไม่ได้ทำกับสายที่คัดสรรแต่ท่านทำกับสายที่คาดหวังท่านเชื่อเหอะท่านสปอนเซอร์ไปแล้วท่านก็ติดตามเข้าระบบไปแล้วดูไปเรื่อยอ่ะท่านจะเจอสายที่คัดสรรสายที่คัดสรรนะคะอย่างมากนะถ้าจังหวะเขาใช่ปุ๊บท่านแตะแบบเดียวนะเขาเข้าใจธุรกิจท่านไม่ต้องเสียเวลาตามเขาเยอะ เชื่อไหมถ้าท่านทำสปอนเซอร์เยอะๆอ่ะท่านจะเจอมนุษย์พันนี้ด้วยอ่ะแต่เราก็ไม่ทิ้งอย่างอื่นนะเข้าใจป่ะแต่ว่าบางทีเราไปเนี่ยคะเราไปโฟกัสอ่ะคนที่แบบไม่ใช่มากเกินไปอ่ะจนเราหมดแรงอ่ะ นะคะแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเขาแต่ก็แค่แตะๆอย่าเอาเวลาเราไปเยอะนั่นอ่ะใช้เวลาบางทีเลยคะใช้เวลาเดินหน้าสปอนเซอร์ดีกว่านี่ประสบการณ์เลยน้องติ๊กก็เหมือนกันใช่ไหมตอนนั้นก็สปอนเซอร์ยกตัวอย่างนะพอเจอคนที่ใช่ที่แก่นอะยกตัวอย่างที่แก่นเนี่ยนะคะติ๊กบอกหูที่มันมี downline อย่างนี้ในโลกด้วยมาครั้งแรกเลยนะ บอกติ๊กยังไม่ทันได้มาไม่มาเรียนเองคือเขาก็เซอร์ไพรส์ มาเรียนเองแล้วถามหูทัศนคติดีมากเลยตื่นเต้นทุกเรื่องเลย แล้วบอกเนี่ยแหละผลของการที่ไม่หยุดและสปอนเซอร์เยอะมากๆพอ นะคะแล้วก็ปรากฏพี่แก่นก็ขึ้น TBA ภายใน6 เดือนพิชิต4อันนะคะขาดอีกแค่ตอนนี้ 99% แล้วนะคะก็คือได้อยู่แล้วนะคะหายใจนิดนึงก็ได้แล้วนะคะ แต่ก็ผลมาจากอะไรก็บางทีอะค่ะถ้าเราทำเนื้องานสปอนเซอร์เยอะ นะคะเราก็จะไม่เหนื่อยมากในการติดตามเพราะว่าเราจะเจอคนที่แบบใช่เร็วอะเพราะมีตัวเลือกเยอะอะ แต่ถ้าเราทำเนื้องานสปอนเซอร์น้อยเราก็จะไปฝากความหวังไว้อะนะคะแล้วสปอนเซอร์นี่มันจะทำให้เรา hot นะคะแต่ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์เราไม่เคยตามใครนะทิ้งอย่างเดียวเลยไม่เคยจะเชียร์สื่อซีดีไม่ทำสื่อเชียร์เลยไม่เคยเชียร์ใครเข้าห้องประชุมแค่นั้นก็กว้างแล้วก็ตายเกลี้ยงเหมือนกัน <laughs> ยกเว้นฟลุก <laughs> นะคะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกว้างที่ดีจะได้ลึกที่มีคุณภาพ ถ้าจะให้มี4 ถึง 6นะ6บางคนบอกว่าอะไรคะโอ้ยพี่ติ๊กธนวัฒน์อะดูดิสามสายใหญ่ๆใช่ไหมรายได้หลักล้านเลยเราก็สปอนเซอร์เลย3คนจบแล้วเดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างพี่ติ๊กธนวัฒน์สปอนเซอร์คนที่1สปอนเซอร์คนที่2คนสปอนเซอร์คนที่3จบแล้วเย่วันหน้าเดี๋ยวรอเดี๋ยวเป็นแบบพี่ติ๊กธนวัฒน์รายได้หลักล้านโอ้ขอโทษค่ะเขามีกี่สายคะเขาเลยเจอสายที่คัดสรรจริงๆอะนะคะ3สายงานไม่ใช่สปอนเซอร์แค่3คนดีไม่ดีมันจะไม่เหลือสักคน ใช่ไหมคะเพราะอะไรคะเราก็นั่งรออยู่ค่ะนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือถ้าท่านยิ่งเดินหน้า downline ยิ่ง active นะช่วงใหม่ๆท่านว่า hot มาตอนที่ไม่รู้เรื่องเลยสปอนเซอร์คนเก่งไหม เก่งแต่พอมีความรู้หมดเลยกลับไปเลยคะ กลับสปอนเซอร์น้อยลง <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเพราะอะไรคะให้เอาความกระตือรือร้นวันแรกๆไปใส่ความรู้ว่าท่านรู้เยอะขึ้นด้วยใช่ไหม และแนวคิดเรียนแนวคิดเยอะขึ้นได้ไหม แนวคิดดีขึ้นได้ไหม บางคนบอกอ๋อกำลังคิดลบอยู่เอาไม่ใช่นะคะแนวคิดก็ดีขึ้นนะคะทักษะก็เก่งขึ้นเพียงแค่เอาความกระตือรือร้นนะตอนมาใหม่ๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยทวนใหญ่เลยเอาแค่ความกระตือรือร้นแรกๆอะมาใส่อะเหมือนกับแต่งงานกันใหม่ๆอะ นะคะใช่ไหมคะคุณนก หนุ่ม <laughs> พูดเล่นแซวเล่นนะคะ คราวนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแค่ท่านเก่งทักษะแล้วเอาความกระตือรือร้นมาใส่อะวันแรกๆเลยวันแรกๆแรงเลยสปอนเซอร์ชวนใหญ่เลยชวนใหญ่เลยใช่ไหมเท่านั้นแหละนะคะก็จะทำให้องค์กร เติบโต นะแล้วช่วงแรกนะคะบางทีถ้าท่านยังไม่มีใครเยอะท่านอย่าเพิ่งเลือกเยอะโอเคป่ะ ให้ทำกับทุกจุดก่อนคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยสปอนเซอร์ปุ๊บ ท่านไม่ตามใครเลยช่วงแรกมันดูยังไม่ค่อยออกมันต้องถึงสักจุดหนึ่งอะนะคะแต่ว่ามันอาจจะเจอตัวชัดๆหน่อยบางครั้งนะที่แสดงออกแต่ว่าท่านก็อย่าเพิ่งไปตัดสินนะเช่นอยู่ในวง after ดูคนนี้น่าสนใจโอเคแลกเบอร์จดเบอร์ไว้ขอเป็นพิเศษใช่ไหมเพื่อช่วย downline follow up แต่ก็ไม่ใช่ตัดสินโดยที่ไม่ติดตามคนอื่นเพราะหลายครั้งบางทีไอ้คนที่เงียบๆแต่ว่าไปไปมาเอาจริงอะไรใช่ก็มี นะก็ยังไม่ตัดสินใครช่วงแรกนะคะอย่าเลือกมาก สแกนดูก่อนตามดูก่อน นะคะก็ตามทุกจุดนะคะจนถึงจุดที่ทำงานไม่ทันนะคะก็คืออะไรคะ จุดที่เริ่มทำงานเฮ้ยไอ้ตรงตอนช่วงแรกท่านจะเกิดอาการว่างก่อนใช่ไหมแต่สปอนเซอร์เยอะแล้วดาวแล้วเริ่มมีดาวติดดาวก็เริ่มชวนคนท่านมี3สาย hot พร้อมกันอ่ะท่านทำไม่ทันแล้วอ่ะ ถูกไหมไอ้นี่ก็ชวนคนไอ้นี่ก็ชวนคนไอ้นี่ก็ชวนคนไอ้นี่ก็ชวนโอ้มีตรงจุดนู้นจุดนี้เต็มไปหมดเลยถูกไหมไอ้นี่ก็อยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นศูนย์นู้นศูนย์นี่เต็มไปหมดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ข่าวดีไหม บางคนบอกเครียดอะทำงานไม่ทันบอกเฮ้ยดีกว่าไม่มีงานให้ทำนะเว้ยอันนี้คือข่าวดีคือองค์กรกำลังโตแต่เพียงแต่ว่าดาวเขายังใหม่อยู่บางทีเขายังไม่เก่งมากอะแต่ถึงจุดหนึ่งที่เขาเก่งท่านก็จะกลับมาจุดสบาย แต่ก็อย่าสบายเกินไปคืออะไรคะก็ต้องเปิดสายเพิ่มนะคะเพื่อให้ความฮอตมันยังอยู่นะคะ นะเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือท่านต้องเริ่มเขียนชาร์ตองค์กร เขียนตั้งแต่วันแรกเลยค่ะนะคะแล้วก็เขียนนะชาร์ตองค์กรเนี่ยนะคะตอนแรกๆเนี่ยถ้ายังไม่เยอะเนี่ยเขียนก็เขียนทุกจุดอะค่ะนะแล้วก็อีกหน่อยถ้าองค์กรไหนเริ่มใหญ่ก็ต้องแยกเนี่ยมาอีกหนึ่งหน้าถามว่าปริ้นในอินเทอร์เน็ตได้ไหมปริ้นในอินเทอร์เน็ตมันเป็นไหมเป็นบรรทัดใช่ไหมแต่คนเราเวลาจำมันจะจำเป็นภาพแผนผังอะค่ะเวลาจำภาพแผนผังเนี่ยมันจะทำให้วิเคราะห์ได้ดีกว่าแล้วเชื่อไหมท่านอะวิเคราะห์องค์กรกับ upline กับไม่วิเคราะห์หรือว่าไม่เขียนเลยนะแตกต่างกันถ้าเราไม่เขียนเลยมันจะเกิดเหตุอะไรโอ้ยเสียดายว่าลืมตามคนนี้ลืมตามคนนั้นลืมตามคนนี้ไอ้คนนี้ดาวของเขามาเฮ้ยลืมว่ะอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วบางทีไปฝากความหวังว่าให้ up ตาม นะคะบอกเลยไม่ต้องฝากความหวังเพราะอะไรคะ up เขาก็จะโอเคช่วงแรกๆเขาช่วยท่านแต่ up ก็มีตั้งกี่สายอะนะคะองค์กรเราอะบางทีบางคนนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะรู้ว่า up ตามมีด้วยนะ up ตามแล้วกูปล่อยเลย เพราะกลัวอะไรคะกลัวเดี๋ยวตามไม่ถึงเหมือน upline ซึ่งที่จริงไม่ใช่นะท่านต้องเรียนรู้และประกบกับ upline และเผื่อช่วงที่ up เขาทำไม่ทันอ่ะทำไมคะใครละเอียดในองค์กรตัวเองมากกว่าคนนั้นสำเร็จกว่าค่ะไม่ใช่ว่า up ตามนะถ้าอย่างนั้นถ้า up ตามแบบนี้ทุกคนเป็น downline ของคุณนกก็ต้องสำเร็จเท่ากันหมดดิ ถูกป่ะแต่เป็นที่ up coaching up ให้วิธีการแต่ขึ้นอยู่กับความละเอียดอะว่าใครละเอียดในองค์กรหมดเพราะไม่มีทางที่คุณนกจะมานั่งตามทุกสายงานได้ละเอียดขนาดนั้นน่ะบางคนเนี่ยฝากความหวังเฮ้ย up ดูองค์กรแล้วกูถอยจะบอกเลยว่าจะไม่โตหรือว่าโตช้าคนต้องไปประกบแล้วก็ดู upline แล้วก็ช่วยกันตามเลยช่วยกันติดตามเลยท้ายที่สุดองค์กรจะโตไม่ได้ขึ้นอยู่กับ upline ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ นะคะถ้างั้นแบบนี้ดาวก็สำเร็จเท่ากันทุกคนดิมันก็ไม่ใช่ว่าอาจารย์สอนในห้องคนเดียวกันยังมีเกรด A เกรด B เกรด C เลยเนื้อหาก็เรียนเหมือนกันขึ้นอยู่ใครเอาไปทำแล้วก็ work มากกว่ากันนะคะดังนั้นธุรกิจเนี้ยเป็นของเรานะคะไม่ต้องไปโทษ downline ไม่ต้องโทษ upline นะคะโทษตัวเองก็ไม่ต้องไปโทษคือถ้าสมมติจะโทษนะนิดเดียวพอไม่ต้องมาบ่นแบบว่าตัวเองเยอะหัดชมตัวเองเยอะๆเข้าใจไหมถ้าผิดพลาดก็โอเคเอาใหม่แล้วก็ลุยเลยบางคนบางที after นะ จะเจอสถานการณ์คืออะไรป่ะคะพี่รู้แล้วว่าพี่ผิดแล้วก็บ่นเรื่องของตัวเอง <laughs> ผิดพลาดเต็มไปหมดเลยก็โอเคนะพี่รู้แต่ว่าบางทีถ้ามันเยอะไปก็แค่แบบเฮ้ยหยุดแล้วก็อะไรคะก็เดินหน้าดิ ก็ลุยทำข้างหน้าดิใช่ไหมคือบางทีโอ้ยพี่ไอ้นู่นไอ้นี่คือเอาพอประมาณอะแต่ทุกครั้งมาถึงแล้วท่านแบบต่อว่าตัวเองมันเหมือนเอาอะไรคะเอาเข็มไปทิ่มตัวเองตลอดเวลา นะคะคือขนาดเราเองบางทีเรายังดูถูกตัวเองไม่ได้นะถูกไหมนะคะดังนั้นให้กำลังใจนับทุกความสำเร็จยาขายวันนี้ปิดมาขี่ไม่ได้ได้ยาสีฟันหลอดหนึ่งก็ yes ยาสีฟันไม่ได้ได้ประสบการณ์ก็ yes ล้มเหลวก็คืออะไรคะผิดพลาดก็ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ นะคะมีแต่ดีกับดีอันไหนไม่ดีให้บอกมันดีแล้วก็หาสิ่งที่ดีจากสถานการณ์นั้นนะคะเนาะก็เนี่ยชีวิตมันต้องแบบไปข้างหน้าต่อ นะคะเนาะบางทีอย่าไปบ่นถอยหลังเยอะอะมันเสียเวลานะคะ
ถ้าหากคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ แบบนี้ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะครับ เพื่อให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลานะครับ